ตั้งใจไว้ว่าก่อนเข้าพรรษาสิลาไปบวช ดื่มยอมใจก่อนสองขวด ไปขอลาบวชจากคุณภรรยา บุญคุณพ่อแม่อยากตอบแทนแท้ คุณเมียจ๋า สิขอลาบวชจักหนึ่งพรรษา คุณภรรยาสิว่าจั่งใด เป็นไปได้บ่หลายจักหนึ่งพรรษา 3 เดือนก็พอน้องลา แทนคุณบิดาเลี้ยงมาจนใหญ่ ตั้งบุญกองบวชบ้านเฮือนปัดกวาด กางเต็นท์หลังใหญ่ จัดโต๊ะเก้าอี้รอแขกมาหลาย เชิญญาติผู้ใหญ่ได้มาร่วมงาน จัดเตรียมอาหารข้าวหวานหลายอย่าง ผ้าขาวบางบาง ใบบัวกรรไกรตัดผม ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้แล้วหลับตาลง พ่อแม่มาคีบปลายผม ลืมตาขึ้นงง เป็นเพียงความฝัน เป็นไปได้บ่หลายจักหนึ่งพรรษา 3 เดือนก็พอน้องลา แทนคุณบิดาเลี้ยงมาจนใหญ่ ตั้งบุญกองบวชบ้านเฮือนปัดกวาด กางเต็นท์หลังใหญ่ จัดโต๊ะเก้าอี้รอแขกมาหลาย เชิญญาติผู้ใหญ่ได้มาร่วมงาน จัดเตรียมอาหารข้าวหวานหลายอย่าง ผ้าขาวบางบาง ใบบัวกรรไกรตัดผม ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้แล้วหลับตาลง พ่อแม่มาคีบปลายผม ลืมตาขึ้นงง เป็นเพียงความฝัน คิดว่าสิไปขอบวชเมียนั้น มันเป็นความฝัน บ่ทันบอกไผ